สวัสดีครับ ชัดเจนพันธุ์ข้าวครับผม สวัสดี FC ชัดเจนพันธุ์ข้าวทุกท่านนะฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามของพี่น้องเกษตรกรอีกเช่นเดียวกันนะครับว่า มีวิธีการ ไล่ นก <laughs> ไล่นก ไล่หนู ไล่ศัตรูพืช ที่มาก่อกวนข้าวของเราในระยะใกล้จะเก็บเกี่ยวอย่างไร นะครับ อันนี้คือคำถาม นะครับ ไล่นกไล่หนูยังไงพูดง่ายๆเนาะ นะครับ ถามว่าไล่นกไล่หนูยังไงเนาะอย่างแรกคือนกเอานกก่อน ข้าวที่อยู่ในช่วงของน้ำนม เริ่มมีแป้งแล้ว นะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนี้ครับข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ กำลังจะโน้มนะครับ ถ้าข้าวเราเริ่มโน้มลงมาแสดงว่านะครับเขาเข้าสู่ระยะน้ำนมเริ่มจะมีน้ำหนักแล้วในเมล็ดข้าวคือผ่านการผสมเกสรทั้งตัวผู้ตัวเมียแล้วนะครับผสมเกสรอยู่ในเมล็ดอยู่แล้ว นะครับพอผสมเสร็จปุ๊บเขาก็จะเริ่มสร้างแป้ง นะครับสร้างน้ำนมนะครับน้ำหนักก็จะเริ่มมาข้าวก็จะเริ่มงอลงโน้มลงตามแรงโน้มถ่วงของโลก นะครับ ระยะนี้แหละฮะเป็นระยะหวานเจี๊ยบ <laughs> ของน้องนกนะครับ น้องนกนะครับนกกระจิบนกกระจาบนกพิราบนกอะไรสมปีนกแต่สำคัญคือนกกระจิบนะครับนกกระจิบตัวเล็กๆนะครับ จะมาเกาะ อยู่ตาม โคนรวงนะครับเกาะอยู่ตามโคนรวงแล้วก็ทำการจิกกิน เมล็ดข้าว ที่เป็นน้ำนมนะครับจิกกินก็เกาะอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> นะครับเกาะอยู่ นะครับข้างล่างเรามองไม่เห็นนะครับเขาซ่อนตัวอยู่นะครับเขาจะเกาะ นะครับเกาะลำอีกลำหนึ่งแล้วก็ไปจิกกับอีกลำหนึ่งนะครับ เขาก็จะกินนะกินข้าวของเราในระยะน้ำนมไปจนถึงระยะสุกแก่เลยแหละ นะครับอันนี้เป็นปัญหาของชาวนาที่ปวดหัวกันมาก นะครับปวดหัวกันมาก ก็ไม่รู้จะป้องกันแก้ไขปัญหายังไง ถามผมนะครับ ผมทำยังไงอย่างแรกผมซื้อนกอินทรี ที่ท่านเห็นอยู่ 3-4 ตัวที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับปิววัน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 อยู่นะฮะเนี่ยฮะ นกอินทรีแนะนำให้ซื้อไซส์ใหญ่มาเลยนะฮะ150 160 เซนนะครับมากางไว้ แต่ถามว่าได้ผลไหม ได้ผลเฉพาะนกบางชนิดนะครับ นกที่มันตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับมันจะได้ผลในระดับหนึ่ง นะครับ แต่นกกระจิบนกกระจาบกลัวไหมตอบเลยว่าไม่ <laughs> นกกระจิบนกกระจาบไม่กลัวนะครับ ลองดูแล้วนะครับกางลงไปนะครับกางลงไปนะครับแต่เดินลงไปเมื่อไหร่ก็แตกฮือขึ้นเหมือนเดิม นะครับหนึ่งคือใช้นก นะครับมีให้ซื้อไปเถอะครับมีให้กางไปเถอะครับ นะครับสอง ใช้อะไร ใช้ตาข่าย นะครับตาข่ายดักนกบ้านผมเรียกเรดาร์ นะครับ ตาข่ายดักนกก็จะมีหลายขนาดหลายราคานะครับแต่บ้านผมก็เริ่มที่90 บาท แผงหนึ่งยาวๆเป็นตะข่ายสีดำเหมือนแห แต่ว่าเป็นลักษณะยาวเหมือนจอหนัง นะครับเราก็เอาไปกางใส่ไม้ไผ่สองฝั่งกลางในจุดที่คิดว่านกมันจะบินขึ้นบินลง ดัก เพื่อที่ให้นกมาชน อันนี้ก็อีกวิธีที่สอง นะครับวิธีที่สาม นะครับ ใช้เสียงไล่ นะครับใช้เสียงไล่ เสียงยังไงเสียงดังครับ เคาะกระป๋องกระเป๋งนะครับเคาะคุแตกกระมังได้หมดนะครับแต่ที่ง่ายที่สุด คือปืนแก๊ปครับ ปืนแก๊ปปล่อยตัวนักกีฬา นะครับผมหาซื้อเอาใน Shopee นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับปืนแก๊ปอันละ น่าจะ200กว่าบาทนี่แหละครับแล้วก็พร้อมกระสุน เป็นแก๊ปวง นะครับแก๊ปวงสีแดงๆนะครับใส่เข้าไปก็ยิงทีละนัดโป้งโป้งโป้ง นะครับ ผมก็จะเอารูปให้ดูแต่คงไม่ยิงให้ดูนะครับอย่าโดนแบนนะครับ เป็นปืนไล่นกครับก็เอาเสียงไล่ แต่ประเด็นคือไล่ปุ๊บเขาก็จะมาใหม่ <laughs> ก็ต้องขยันเดินไล่หน่อยนะครับ อันต่อมาที่เท่าที่ผมเห็นเนาะแถวบ้านผมเขาจะใช้เชือกมัดกับ กระป๋องกาแฟเก่าที่กินแล้ว ทำเป็นพวง แล้วก็ใส่รอก มัดไปตามเสาตามจุดต่างๆอ้อมพื้นที่แปลงนา นกมาปุ๊บก็ดึงเชือก วิ่งไปที่เถียงนาครับดึงเชือกกลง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  กระป๋องกาแฟมันก็กระทบกันครับมันก็ดังกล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 งนกที่มันได้ยินมันก็ตกใจมันก็บินขึ้นไป สุดท้ายมันก็บินกลับมากินใหม่ ก็ต้องนั่งสั่นกันเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะครับ นั่งสั่นกันอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง นะครับ วิธีถัดมาก็ไม่รู้วิธีเท่าไหร่นะครับ คือใช้ สารชีวภาพ นะครับสารชีวภาพฉีดพ่นข้าว ช่วงที่ข้าวตั้งท้องหรือเพิ่งออกรวง นะครับสารชีวภาพไล่นกไล่หนู นะครับอันนี้ผมก็ลองมาแล้วครับถามว่าได้ผลไหม ก็ไม่ได้ทำไม่ได้ซื้อมาใช้อีก <laughs> รอบเดียวก็พอครับรู้ผล นะครับ สารชีวภาพไล่นก ก็มันไม่รู้จะไปไล่อะไรยังไงกลิ่นมันก็ไม่ได้เหม็นมากมายอะไรยังไงนะครับมันก็มาเหมือนเดิม นะครับก็ตอบไม่ได้เหมือนกันตอบคำตอบตรงนี้ไม่ได้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ นกก็จะประมาณนี้แหละใช้เสียงเป็นตัวไล่ใช้นกอินทรีบ้างนะครับใช้ปืนแก๊ปเพื่อให้มีเสียงดังใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเชือกแขวนกับ กระป๋องกาแฟให้มันกระทบกันดังก็ลงกลง อาจจะมีอีกวิธีหนึ่งคือการใช้ ไฟกระพริบ เห็นข่าวไหมฮะไฟกระพริบเหมือนไฟสัญญาณจราจรนะครับ เอามาติดตั้งตามแปลงนาให้มันมี ลักษณะของกระพริบปิ๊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 บไฟเหลืองๆนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์เป็นพลังงานหลัก วางไว้กลางแดดแล้วมันก็กระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บอันนั้นผมยังไม่ได้ลอง ใครลองแล้วก็ได้ผลก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ มันก็หลายตังค์อยู่ผมไม่กล้าซื้อครับ กลัวไม่ได้ผล ก็อาศัยเอาปืนแก๊ปยิงเอา นะครับแต่ระวังเรื่องประทัดนะครับประทัดยักษ์ที่เป็นลูกฟุตบอลลูกบอลกลมๆครับจุดแล้ว ดังตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ยอันตรายนะครับอันตรายถ้าจุดแล้วผิดพลาดขึ้นมานี่มือหายได้นะครับผมก็ไม่แนะนำจุดประทัดนะครับ ซื้อปืนแก๊ปเนี่ยแหละมาครับปืนแก๊ปอันละ35 บาทตามงานวัดก็ได้งานกระชงกระชาติก็ได้ นะครับใส่แก๊ปวงนะครับสีส้มๆสีแดงๆครับยิงเอาทีละนัดครับก็ดังเหมือนกันนกก็บินเหมือนกัน นะครับอันนั้นก็จะสะดวกกว่าแต่ว่าเราจะต้องไล่อย่างเรื่อยๆนะครับไล่ทั้งวันจนมันรำคาญนะครับ จนหมดแรงกันไปข้างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรดาร์เราที่เท่าที่เล่ามาอันนี้คือเรื่องนก ถามมาเรื่องหนู หนูทำยังไง หนูที่เป็นปัญหาคือหนูพุกนะครับหนูตัวใหญ่ มันจะลอยน้ำมาแล้วก็มากัดข้าวช่วงที่ข้าวเรากำลังมาน กำลังตั้งท้อง จะกัดก็ไปกินยอดอ่อนของข้าวกินแบบอร่อยอร่อย หนูพุกนะครับหนูนาตัวใหญ่ๆนะครับวิธีการทำยังไงบ้างนะครับในการ กำจัดหนู หนึ่งคือใส่บ่วง เป็นลวด ที่ใช้ดักหนูโดยเฉพาะทำให้เป็นวงกลมแล้วก็มัดเข้ากับเสาไม้ไผ่ แล้วเอาไปวางตาม ร่องรอยที่มันเดิน ตามทางเดินของมัน โดยให้บ่วงที่อยู่ด้านล่างเนี่ยสูงขึ้นมาจากพื้นประมาณ1 นิ้วโป้ง นะครับ มันวิ่งมาชนปุ๊บหัวมันชนปั๊บหลวงบ่วงลวดตัวนั้นมันก็จะรัดคอหนูถอยไม่ได้เดินหน้าไม่ได้นะครับ ไม้ไผ่ที่ปักอยู่ก็แน่น นะ มันก็จับ เสร็จก็จับไป ปรุงอาหารซะนะครับถ้ามันเข้านะ หนึ่งใช้บ่วงดักหนูครับสอง จอบยิงครับ ก้าน ไปหามันยามกลางคืน ขุยมันอยู่ตรงไหนอ่อยเอาลำอ่อย เอาข้าวเปลือกอ่อย เจอตัวปุ๊บตาแดงๆปั๊บ ปั้งเลย อันนี้คือเซียนเขาจะทำการยิงจัดการในช่วงกลางคืน นะครับ และวิธีสุดท้ายคือการเบื่อ หนู นะครับเบื่อหนูทำยังไง วิธีการคือใช้ข้าวโพดหวาน นะครับแบบดิบที่ยังไม่ต้มนะครับข้าวโพดหวานแบบดิบมาฝาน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 เอาเมล็ดออกเอาเฉพาะ เมล็ดข้าวโพดดิบๆนะครับเอามาแล้วก็มาคลุก กับ ยาเบื่อหนู นะครับแถวบ้านผมก็จะเป็นยี่ห้อแขกดำนะครับเป็นผงสีดำๆคลุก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 กับเมล็ดข้าวโพดแล้วก็ไปวางตามจุดที่มันเดินนะครับจุดที่หนูมันเดินมันจะ มีความเรียบความสะอาดเป็นร่องรอยเป็นทางเดิน เซียนเขาจะเห็นครับเขาจะรู้ว่าหนูมันวิ่งตรงเนี้ย เราก็ไปวางตามจุดนั้นๆ นะแต่ต้องระวังอันตรายครับถ้าหมามากินแมวมากินก็มีสิทธิ์ตายรวมไปถึงหนูที่มันกินแล้วมันไม่ตายแล้วคนมาเอาไปกินต่อเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้ ก็ต้องระวังนะครับในเรื่องของการเบื่อหนู ก็ต้องให้ความระวังนะครับหนูก็จะมีวิธีกำจัดประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าเป็นหนูเล็กนะครับหนูเล็กหนูซิงนาหนูนาตัวเล็กๆนะครับที่จะมาชอบมากัดกินข้าวโพดถ้ามันมากัดข้าวเราเนี่ย ก็ใช้ขวดเบียร์ จัดการครับ ทำยังไงก็คือเอาขวดเบียร์มา ตั้ง นะครับประมาณ 30-45 องศา30 องศานี่แหละครับตั้งแล้วมีทางเดินให้มันขึ้นหน่อยนะครับตั้งใส่ก้อนดินก็ได้วางเฉียงประมาณนี้อันนี้คือปากขวดวางเฉียงประมาณนี้แล้วเอารำอ่อนนะครับโรยปากขวดแล้วก็ใส่เข้าไปในขวดให้มันหอมพอมันได้กลิ่นรำนะครับหนูเล็กนะครับมันก็จะวิ่งไต่ก้อนดินขึ้นมา ก็มุดเข้าไปในขวดเบียร์ นะครับพอมุดเข้าไปในขวดเบียร์มันก็จะไหลตรงไปอยู่ข้างล่างขวดนะครับมันก็จะกินรำนะครับเพราะมันได้กลิ่นรำ แต่พอจะขึ้นนะครับหนูมันจะปีนขึ้นไม่ได้เพราะว่าขวดเบียร์มีความลื่น แล้วมันชันประมาณนี้หนูมันจะวิ่งขึ้นไม่ได้ นะครับมาแล้วสุดท้ายมันก็จะตายท้องอืด อืดเน่าตายอยู่ในขวด นะครับ อันนี้ก็เป็นกับดักภูมิปัญญาที่ผมได้อัพคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วที่พ่อตาผมทำ อันนี้คือจัดการหนูซิงในแปลงข้าวโพด นะครับหนูซิงอาจจะเข้ามากินข้าวเราหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะผมเห็นแต่หนูตัวใหญ่มันกัดเหลือแต่ตอ นะครับเหลือแต่ตอนะครับน่าจะเป็นหนูใหญ่ครับหนูเล็กกัดไม่ได้นะครับถ้าจะกัดเยอะขนาดนั้น นะครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะถึงเรื่องวิธีการที่จะจัดการกับ ศัตรูพืชศัตรูข้าวของเราในช่วงเก็บเกี่ยวนะครับนั่นก็คือนกและหนู นะครับวิธีที่ผมกำจัดก็ประมาณนี้อาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างก็มาเล่าสู่กันฟังครับมาเล่าสู่กันฟังท่านก็มีเทคนิคยังไงอะไรใหม่ๆก็รบกวนแชร์มาให้ผม รับทราบรับรู้ด้วยเผื่อผมเอาไปลองทำแล้วมัน work ผมก็จะได้แชร์ต่อนะครับถือว่าเป็นวิทยาทานเนาะ นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวนาได้ไม่มากก็น้อยเนาะในเรื่องของการกำจัดหนูนะครับกำจัดนกนะครับป้องกันนกที่จะมากินข้าวเรานะครับมันสำคัญมันก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเราเนาะนะครับการบริหารจัดการนะครับ การความขยันในการดูแลเอาใจใส่แปลงข้าวของเราเป็นมากน้อยแค่ไหนมันก็ผลผลิตมันก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับช่องชัดเจนพันธุ์ข้าว รวมไปถึงเพจ Facebook นะครับชัดเจนพันธุ์ข้าวเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาทุกท่านไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ